กำลังจะเข้าสู่ในช่วงของการประกาศผลประกอบการ ไตรมาสหนึ่งครับคุณจิมครับก็เรียกมาคุยกันหน่อยนึงพูดคุยกันหน่อยนึงว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับทีนี้ผมผมถามเบื้องต้นก่อนเลยแล้วกัน ผม เห็นในช่วงหนึ่งเนี่ยหุ้นของเราจุดพลุขึ้นมา มันเกิดจากการที่ ตัวของ เอส พี พี Hybrid ของเราเนี่ยได้รับการอนุมัติ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ต่างๆเป็นอย่างไรครับให้ให้พี่ธนชัยอธิบายนิดนึงครับ
ครับก็อย่างที่แจ้งข่าวตลาดไปแล้วนะครับที่เราทราบว่าเรามี เอส พี พี Hybrid สี่โครงการนะครับกำลังการผลิตติดตั้งรวมกันก็คือเก้าสิบสามเมกะวัตต์นะครับก็ล่าสุดเราแจ้งข่าวไปว่าเราเซ็นเพิ่มอีกสองโครงการจากเดิมที่ต้นปีเราแจ้งไปหนึ่งโครงการนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันรวมก็คือเราเซ็นไปแล้วสามโครงการรวมก็คือเจ็ดสิบเมกะวัตต์นะครับก็ยังขาดอยู่แค่โครงการเดียวครับก็คืออีกโครงการหนึ่งนี่คือหนึ่ง หนึ่งโครงการยี่สิบสามเมกะวัตต์ที่กำลังรอเรื่องของการขอขยายการเซ็นอยู่นะครับทีนี้อาจจะเกิดคำถามว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องขอขยายการเซ็นก็เพราะว่าบังเอิญว่าโครงการนี้มันขลุกขลักนิดหน่อยเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของการที่มันมีสภาพพื้นที่มันมีความจำเป็นต้องมีการย้ายโครงการนะครับแล้วอันนั้นคือเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของการทำ อี ไอ เอ ต่างๆนะครับการประชุมจัดทำประชาคมต่างๆนะครับรวมถึงการพิจารณาของหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นสผซึ่งเป็นผู้อนุมัติเรื่องของ อี ไอ เอ เนี่ยมันมันติดขัดเรื่องโควิดค่อนข้างเยอะในปีที่แล้วนะครับมันมีการขยับเวลาออกมายกตัวอย่างนะครับเช่นการจัดประชาคมเนี่ยเราจำเป็นต้องมีการเชิญชาวบ้านมารับฟังข้อชี้แจงของเราอันนี้หลายครั้งก็จะเกิดปัญหาว่า จังหวัดที่เป็นที่ตั้งโครงการก็ประกาศว่าห้ามจัดกิจกรรมเช่นนี้นะครับมันก็เลยมีการขยับออกมาเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราจำเป็นต้องขอขยายออกไปแต่ว่าเราก็มีรายการมีเรื่องของรายงานความคืบหน้าให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ครับครับทีนี้เนี่ยพอตอนนี้เนี่ยสามโครงการที่เป็น เอส พี พี Hybrid เนี่ยโอ้จำนวนเมกะวัตต์เยอะอยู่นะครับตอนนี้ก็เจ็ดสิบกว่าเมกะวัตต์แล้วถูกไหมครับ
อ่าเจ็ดสิบครับสามโครงการ
สามโครงการเจ็ดสิบเมกะวัตต์ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการเดินหน้าก่อสร้าง เราสามารถที่จะจัดการได้เลยไหมครับหลังจากที่เราได้ พี พี เอ มาเรียบร้อยแล้ว
จริงๆได้เลยครับแต่ว่าระหว่างนี้เรากำลังอยู่ระหว่างเรื่องของการเจรจากับผู้เรียกง่ายๆว่า อี พี ซี นะครับเปิดประมูลเรียกต่อรองราคาเพราะว่าเราต้องการต่อรองราคาในฐานะที่เป็นเป็นโครงการหลายๆโครงการรวมกันเพราะฉะนั้นราคาอำนาจต่อรองก็จะได้ราคาที่ดีขึ้นนะครับแต่เรื่องระยะ
ก็เป็นบัม
ใช่ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้มันจะมีทั้งเรื่องของ เอส พี พี Hybrid ที่ออกมาแล้วสามถูกไหมครับอ่า วี เอส พี พี หนึ่งโครงการที่ก่อสร้างนั้นคงไม่พูดถึงเพราะสร้างไปแล้วนะครับแต่ว่าอนาคตมันก็กำลังจะมี วี เอส พี พี ที่ออกมาเพิ่มอีกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็กำลังดูว่า timing ที่เหมาะสมแล้วก็การเจรจากับกับ อี พี ซี จะเป็นยังไงนะครับเพื่อให้ได้ราคาที่ดีที่สุด
อ๋อครับผมทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าถามเรื่องของการ Delivery ล่ะเราเราประเมินไว้อย่างไรครับว่าเราจะก่อสร้างแล้วมันจะสามารถที่จะ จ่ายไฟได้ในปีไหนอย่างไรฮะ
คือส่วนใหญ่เรื่องการก่อสร้างเราไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเรามีประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะนะครับยกตัวอย่างล่าสุดตัวโรงไฟฟ้าขยะที่เรา ซี โอ ดี ไปเมื่อธันวาปีที่แล้วครับเดิมเคยคุยกับคุณแสบเหมือนกันว่าเดิมทีเราจะกะ ซี โอ ดี ประมาณไตรมาสหนึ่งปีนี้เพราะตอนนั้นเราเผื่อเวลาไว้ประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า เดือนว่าน่าจะเสร็จแต่เอาเข้าจริงเนี่ยเราสร้างแค่สิบเดือนเสร็จ อันนี้โรงไฟฟ้าขยะนะนะเพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าถ้าเป็น วี เอส พี พี เนี่ยผมก็เชื่อว่าใช้เวลาประมาณสักหนึ่งปีเสร็จแน่นอนนะครับส่วนโรงไฟฟ้า เอส พี พี Hybrid เนื่องจากไซส์มันใหญ่ขึ้นแต่ว่าจริงๆองค์ประกอบของโรงไฟฟ้าเนี่ยมันเหมือนกันนะครับเราก็เผื่อๆเวลาไว้สบายๆสักสิบแปดเดือนนะครับก็น่าจะเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามคุณแสบก็คือว่าสามโครงการนี้รวมถึงถ้าอีกหนึ่งโครงการต้องออกตามมาเนี่ยก็น่าจะสร้างเสร็จแล้วสามารถ ซี โอ ดี ได้ภายในปีหน้านะครับ
ก็คือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หกสิบห้าใช่ที่เราคาดการไว้
แต่อาจจะเป็นปลายปลายปีหน่อยนะเพราะว่า สิบแปดเดือน
ใช่ครับใช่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 ครับใช่ก็ต้องประมาณนั้น
กลับกลับกลับ ทีนี้ผมผมสามารถที่จะแสดงความมั่นใจได้หรืออย่างว่าณวันนี้เนี่ยตัวของ เอส พี พี Hybrid ของเราหรือโครงการตัวของ วี เอส พี พี ของเราที่ที่ยังอ่าที่ยังอ่ายังไม่ได้ก่อสร้างเนี่ยมันจะยังครบลูปได้ได้ทั้งหมดฮะ
เอ่อผมผมคิดว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่าอย่างนี้คืออย่างยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ที่บอก เอส พี พี Hybrid เนี่ยเรามีการขอขยายไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนสุดท้ายการตัดสินใจเด็ดขาดก็คงขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
กลับผม
แต่เราก็มีเหตุผลสนับสนุนในการขอของเรานะครับ
ส่วน วี เอสพี พีเราก็ยังมีอย่างต่อเนื่องถูกไหมครับ
คือคือ ใช่ใช่คือคือเวลาเราทำอะไรพวกนี้เรื่องของการขอขยายเวลาเนี่ยนะครับสมมุตินะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราบอกขออย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้แสดงความคืบหน้าของงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูเลยเนี่ยอันนี้ผมว่าการได้เนี่ยมันก็ยากแต่ของเราเนี่ยเราทำทุกอย่างนะครับขาดแค่เรื่องเดียวก็คือ อี ไอ เอ ที่อย่างที่ผมเรียนว่ามันติดขัดเรื่องของโควิดจริงๆนะครับ
กลับกลับกลับ ทีนี้กลับมาถึงเรื่องราวของการก่อสร้างเมื่อกี้พูดถึงไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าเราเรา มีศักยภาพมีประสิทธิภาพในเรื่องของการก่อสร้างผมเคยคุยกับพี่เม่นครั้งหนึ่งแล้วพี่เม่นก็โชว์ให้ผมเห็นภาพว่าโหลดต้นทุนได้พอสมควรอยู่เหมือนกันพี่เม่น ลองเล่าตรงนี้หน่อยครับว่าการที่เป็นเบ้าใหญ่ การที่เราสั่งมาล็อตใหญ่ต่างๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรในเรื่องของประสิทธิภาพการก่อสร้างของเรา
ประสิทธิภาพเนี่ยก็คงขึ้นอยู่กับการคัดเลือก อี พี ซี ของเราการคัดเลือกเครื่องจักรการคัดเลือกเทคโนโลยีนะครับแต่ทีนี้ถ้าถ้าเรากลับมาพูดถึงเรื่องราคาก่อนนะครับผมให้นึกภาพนี้ว่าสมมุติถ้าตัวเราเองเป็นผู้รับเหมานะครับการที่เราจะต้องมายื่นประมูลทีละลงโครงการนะครับโครงการละ เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์นะครับสมมุติได้โครงการนี้อีกหนึ่งปีข้างหน้าอาจจะไม่ได้โครงการนะครับกับอีกคนหนึ่งที่เข้ามาประมูลกับเราเนี่ยได้ทีหนึ่งอย่างน้อยๆสมมติ เอส วี พี Hybrid ได้น้อยสามโครงการหรือถ้า วี เอส พี พี อาจจะได้ทีห้าโครงการสิบโครงการนะครับนึกภาพไหมครับว่าเขาสามารถวางแผนในอนาคตเขาได้ว่าเฮ้ยเขาจะมีงานจะมีคนงานยังไงจะจะซื้อสินค้าอย่างไรนะครับจะซื้อของยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ทำให้ทั้งเราและเขาก็ต่างได้ประโยชน์การที่เขาวางแผนได้เขาก็สามารถเสนอราคาที่ดีให้เราได้นะครับไม่งั้นทุกคนก็จะคิดเผื่อครับว่าได้โครงการนี้แล้วอีกหกเดือนข้างหน้าจะมีงานไหมถ้าไม่มีงานก็ต้องคิดราคาเผื่อไปสำหรับไว้เลี้ยงคนงานในระหว่างนั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือลักษณะของการที่ว่าเขาเองเขาก็สามารถแผนได้เราเองก็แผนได้แล้วในแง่ของการจัดซื้อครับเวลาซื้อเครื่องจักรสมมติการซื้อบอยเลอร์ตัวเดียวกับการซื้อบอยเลอร์สิบตัวก็เหมือนกันครับลักษณะเดียวกันเราก็ต่อรองกับซัพพลายเออร์ได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็คือเป็นเรื่องของการต่อรองซึ่งผมว่าไม่ไม่ยากที่จะเข้าใจมันเหมือนกับการซื้อที่เป็นซื้อ wholesale กับซื้อ retail ถูกไหมฮะซื้อ wholesale ก็ย่อมได้ราคาที่ถูกกว่าอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องประสิทธิภาพอันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคนิคละนะครับว่าโครงการใหม่ๆมันก็จะมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็จากประสบการณ์เราจากโน้ตฮาวที่เรามีเนี่ยเราก็จะรู้ว่าสามารถพัฒนาอะไรไปได้ยกตัวอย่างเช่น เอส วี พี Hybrid เนี่ยด้วยความที่ไซส์มันใหญ่ขึ้นเทคโนโลยีใหม่ขึ้นเนี่ยนะครับมันสามารถลดต้นทุนในเรื่องของเชื้อเพลิงลงได้ที่เราเรียกว่าค่าตัว heat rate นะครับก็คือว่าใช้ความร้อนน้อยลงในการผลิตไฟฟ้าหนึ่งหน่วยนะครับการใช้ความร้อนน้อยลงก็คือใช้เชื้อเพลิงที่น้อยลงตามไปด้วยนะครับอันนี้
ครับ
ง่ายๆให้เห็นภาพนะครับ
ครับผมอ่ะเพื่อให้เห็นภาพณปัจจุบันนะครับวันนี้เนี่ยเรา ซี โอ ดี แล้วสักเท่าไหร่และ เตรียมที่เหลือเนี่ย พี พี เอ วันนี้มีเท่าไหร่แล้วก็ในส่วนของ กำลังจะได้ พี พี เอ
ครับ
หรือว่าที่เหลือเนี่ยสักเท่าไหร่ฮะ
ขอขออนุญาตดูนะครับจำไม่ได้อ่าโอเคตัวเลขก็คือวันนี้ในมือรวมกันทั้งที่อยู่ใน
ครับครับ
pipeline กับส่วนที่ ซี โอ ดี แล้วรวมกันก็คือสี่ ประมาณสี่ร้อยห้าสิบกลมๆนะครับสี่ร้อยห้าสิบเมกะวัตต์แล้วก็ ซี โอ ดี ไปแล้วเลขสวยสองสี่หกนะครับ
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลืออยู่ใน pipeline ประมาณสองร้อยสี่อันนี้ก็คาดว่าน่าจะก่อสร้างแล้วก็ ซี โอ ดี ได้ เกือบทั้งหมดภายในปีหน้านะครับแต่ว่าจริงๆมันจะมีทยอยมาตั้งแต่ปีนี้และบางส่วนยกตัวอย่างเช่นตัวของขลุงที่ผมเรียนไว้ว่ามันมี วี เอส พี พี หนึ่งโครงการที่เริ่มก่อสร้างไปแล้ววันนี้ก็ progress ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น่าจะ ซี โอ ดี ได้ภายในปีนี้นะครับ
ครับครับ ในเรื่องของ ก่อนที่เราจะไปจบในเรื่องของว่าโอกาสในอนาคตของเราเป็นอย่างไรนะฮะผมถามเรื่องของประสิทธิภาพของเราอันนี้ถามมาโดยทุกครั้งที่พูดคุยกันว่าประสิทธิภาพของเราเนี่ยเราสามารถที่จะลดต้นทุนได้โดยตลอดถึงแม้ว่ามันถูกแล้วนะเราก็ลดต้นทุนได้อีก
ครับ
ครั้งนี้เป็นยังไงฮะ ในช่วงของไตรมาส
ก็ยังยังยังเป็นคำตอบเหมือนเดิมก็คือว่าประสิทธิภาพเราเชื่อว่านะครับวันนี้เราถือว่าค่อนข้างจะดีสุดในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันแหละนะครับเพราะว่าเนื่องจากเราก็มีโอกาสเห็นโรงไฟฟ้าคนอื่นด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเราก็ น่าจะตัวเลขดีแล้วล่ะแต่ถามว่าเราพอใจกับตัวเลขที่เราทำได้แล้วหรือยังก็ยังไม่เคยมีความพอใจนะครับก็พยายามจะปรับปรุงตลอดนะครับก็ทีนี้วันนี้เนี่ยก็มันก็ปรับปรุงได้หลายๆอย่างอย่างที่เคยเรียนก็คือทั้งเรื่องการออกแบบอารมณ์ใหม่ๆแน่นอนมันมีเรื่องของการออกแบบการใช้เทคโนโลยีเข้ามาใหม่ๆเข้ามาได้นะครับแต่ส่วนโรงเก่าก็ต้องเป็นเรื่องของการเดินเครื่องการบำรุงรักษาว่าก็ยังมีช่องทางให้สามารถปรับปรุงได้อยู่ดีนะครับก็งั้นตรงนี้ก็เรียนว่าโดยหลักการของเราก็เราก็ไม่เคยหยุดนะครับทีมงานหน้างานเราก็จะดูเรื่องนี้โดยเสมอ
ครับ ครับผมอ่ะทีนี้มาเรื่องราวของโอกาสในอนาคตที่ผ่านมาเอ่อพี่เม่นก็ เทคโอเวอร์ ตัวของโรงอ่าโรงไฟฟ้าจากทางฝั่งของเอื้อวิทยาไปเรียบร้อยแล้วในในในแนวคิดของการเทคโอเวอร์ต่างๆยังมีอยู่ไหมครับหรือยังไงครับ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าแนวคิดมีมาตั้งแต่เดิมตั้งแต่คือตั้งแต่เราเข้าตลาดเรารู้แล้วเรามีความพร้อมในเรื่องนี้นะครับให้ความคิดแนวคิดนั้นมีตลอดนะครับส่วนถามว่าดีลที่มันเข้ามาเข้ามาการเจรจาเข้ามาเสนอหรือเราเข้าไป approach เองเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับโอกาสแล้วมันก็มีตลอดเหมือนกันนะครับงั้นถามถามว่าวันนี้เนี่ยยังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าความยากของ เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยคือมันไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะได้เมื่อไหร่จะออกมาเมื่อไหร่ถูกไหมครับเพราะว่ามันทั้งเขาและเราผมเรียนอย่างนี้ว่าหลายครั้งมันก็มีดีลที่เราเข้าไปดูแล้วแล้วเราก็ปฏิเสธไปแล้วอันนี้ก็ต้องมีนะครับบางบางดีลเราดูแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการศึกษาก็ยังไม่มั่นใจก็มีหรือบางดีลดูแล้วเสนอราคาไปแล้วรอฝั่งคนขายตอบกลับมาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นหลายอันเนี่ยมันผมว่ามันไม่สามารถควบคุมได้ว่าเฮ้ยมันจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับมันจะได้เมื่อไหร่นะครับแต่ถามว่ามันมีอยู่ไหมมันมีอยู่นะครับ
อ๋อครับอ่าโอเคเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวว่าไปแต่แต่แต่เป็นนโยบายอยู่แล้วในการเรื่องของ
ค่ะ
ใช่ครับใช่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 ครับ
การเดินหน้าเทคโอเวอร์ มีมีการกันเงินไว้หน่อยไหมครับมีการกันเงินไว้ในส่วนนี้สักเท่าไหร่หรือเปล่าครับหรือว่าก็แล้วแต่เจรจา
ใช่ครับเราเราต้องต้องเรียนตามตรงว่าในการการเงิน take over เนี่ยยากเพราะอย่างที่อย่างที่เรียนว่ามันไม่รู้โอกาสที่มันจะเข้ามามันเท่าไหร่แต่ด้วยความที่เราดูตัวเราเองตลอดว่าฐานะการเงินเราเป็นยังไงความสามารถในการระดมทุนเราเป็นยังไงเราก็เชื่อว่าตัวที่เราคุยกับความสามารถเราเนี่ยมันสอดคล้องกันมันยกมันรองรับได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าดีอี
อ่าแต่โดยหลักการถ้าเกิดครับครับ
ใช่ดี อี อย่างที่เคยเรียนว่าวันนี้ ดี อี เราเอาหนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยจริงๆนะครับหนี้สถาบันการเงิน สุทธิกับเงินสดที่เรามีเนี่ย ดี อี มันอยู่ ศูนย์จุดสอง กว่าเองยังไม่ถึง ศูนย์จุดสาม เท่าเลยนะครับ
น้อยมากน้อยมาก
แล้วก็ cash flow เรา EBITDA ปีหนึ่งวันนี้เอาแค่โรงโรงไฟฟ้าที่เรามีอยู่เนี่ย EBITDA ก็ปีละประมาณ สองพัน กว่าล้านอยู่แล้วในขณะที่จริงๆเรา service หนี้ปีประมาณสัก ห้าหกร้อย ล้านมันก็มีเงินเหลือปี หนึ่งพัน กว่าล้านอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้กังวลในเรื่องของการในแง่ของถ้ามันได้มาแล้วเนี่ยอันนั้นเป็นปัญหาที่เราแก้ซึ่งเราไม่คิดว่ามีปัญหาอะไรทำได้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
ครับครับ
เอ็ม แอนด์ เอ นี่เน้นในเฉพาะในประเทศหรือเปล่าคะพี่เม่น
ดูหมดครับดูหมด นะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ
ครับครับเอ่อโดยโดยหลักการแล้วเนี่ยผลตอบแทน ในเงินลงทุนมันต้องสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ ไอ อาร์ อาร์ จากการที่ที่เราไปเทคโอเวอร์
เอ่อถ้า take over เนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่า ไอ อาร์ อาร์ ก็ต้องสูงนิดหนึ่งถ้าเทียบกับโครงการโครงการสมมติถ้าผมผมเทียบกับโครงการที่เรากำลังประมูลสมมติถ้ากำลังจะประมูลอยู่เนี่ยเราจะรู้ว่าเราตั้งตั้งธงว่าควรจะมี return เท่าไหร่ถูกไหมครับเวลาประมูลโครงการใหม่เนี่ยเนื่องจากมันเป็นสิ่งที่เราเคยทำมาอยู่แล้วแล้วเวลาเราทำเนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะใช้เครื่องจักรอะไรออกแบบยังไงเรารู้ ทั้งกระบวนการมันเพราะฉะนั้นเราปิดความเสี่ยงได้หมดนะครับทีนี้เวลาเราไป เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยหลายครั้งมันคือโรงไฟฟ้าที่เสร็จแล้วเราไม่สามารถกลับไปย้อนเวลาว่าเฮ้ยออกแบบใหม่สิใช้เครื่องจักรอันนี้สิใช้เทคโนโลยีอันนี้สิถูกไหมครับแล้วก็มันก็จะมีสิ่งที่มันมองไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปรียบเทียบเนี่ย return เนี่ยแบบเนี้ยก็ชัดเจนว่าอะไรที่เป็น เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยมันอาจจะจำเป็นต้องให้ มัน cover ความเสี่ยงที่มันมากกว่าด้วยตรงนั้นนะครับ
ครับครับแต่ช่วงเวลาดอกเบี้ยมันต่ำๆแบบนี้การ เอ็ม แอนด์ เอ มันก็น่าที่จะง่ายขึ้น
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
กลับกลับอ่ะทีนี้มาในเรื่องของโอกาสในอนาคตของภาครัฐล่ะครับพี่เม่นครับช่วยชี้ให้เห็นภาพหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรครับโอกาสที่เราจะได้เอ่อ พีพีเอ
ครับ
ใหม่หรือว่า อนาคตเป็นอย่างไรพี่เม่นชี้ให้เห็นภาพหน่อยครับ
ก็เอ่อเอาเอาทันสมัยหน่อยแล้วกันนะช่วงนี้นิยมคุยกันเรื่องไทม์ไลน์ <laughs> คุณแสบ
ไทม์ไลน์
คุณแสบคุณแสบมีเปิดบ้างยังไทม์ไลน์อยากทราบเหมือนกัน
ยังไม่มีครับ ไม่ได้
<laughs> อ่าก็ก็อย่างนี้
ไม่ไม่ได้ไปไหนด้วย
<laughs> เอาเอาไทม์ไลน์แบบใกล้สุดเลยแล้วกันสัปดาห์หน้านะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนะครับหลังจากสงกรานต์หลังจากปิดสงกรานต์มาเนี่ยเปิดมาใหม่ก็อันนี้เป็นเรื่องของเปิดประมูลโรงไฟฟ้าชุมชนละ
อืม
นะครับอันนี้ก็คือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามคือกำหนดการให้ยื่นนะครับไอ้ pilot รอบรอบแรกหนึ่งร้อยห้าสิบเมกะวัตต์นะครับอันนี้ก็ชัดเจนว่าปีนี้ซึ่งอันนี้ก็เราก็เข้าร่วมแน่ๆนะครับแต่ขออนุญาตอย่าถามว่ายื่นกี่โครงการอะไรบ้างนะครับเพราะมันใกล้ซะเต็มทีแล้วนะครับมันมีผลต่อการแข่งขัน
ครับครับ
นะครับอันนี้เรื่องแรกนะครับส่วนที่สองที่เราจะเห็นในปีนี้ผมเชื่อว่าเห็นแน่ๆทยอยออกมาก็คือเรื่องของการประมูลโรงไฟฟ้าขยะสี่ร้อยเมกะวัตต์นะครับซึ่งแต่วิธีการเนี่ยส่วนใหญ่จะออกมาโดย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบต.เขาจะมีการประมูลของเขาก่อนนะครับพอเสร็จแล้วได้สัญญากำจัดขยะเนี่ยเอกชนค่อยไปยื่นกับกกพ.เพื่อขอตัวสัญญาซื้อขายไฟฟ้าซึ่งวันนี้เดี๋ยวรอแค่กกพ.ว่าจะออกเปิดรับสัญญาซื้อขายไฟฟ้าสักกี่เมกะวัตต์คราวเดียวเลยไหมสี่ร้อยเมกะวัตต์หรือจะทยอยออกมาเป็นเฟสนะครับเพราะฉะนั้นชัดเจนในปีนี้สิ่งที่โครงการที่จะมีการประมูลก็คือสองตัวนี้แน่ๆนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพตรงนี้ไปทีนี้อ่ามันจะมีคำถามแหละครับพี่เม่นครับว่าในส่วนของคือถ้าฟังผมฟังพี่เม่นนะ
ครับ
นั่นก็คือว่า ต้นทุนเราลดได้ตลอดอนาคตเราก็มีโครงการมาอย่างตลอดแนวคิดของเราก็มีแนวคิดทั้งเราลุยเอง เอ็ม แอนด์ เอ นะฮะหรือแม้แต่กระทั่งอ้าวดูจากภาครัฐอนาคตมันก็ค่อนข้างที่จะดีแต่แต่คำถามนั่นก็คือว่าผลประกอบการก็ดีนะ แต่คำถามนั่นก็คือว่ามันก็มีคนหลายคนถามกับผมอยู่ว่าเอ๊ะทำไมราคาหุ้นมันไม่เคลื่อนเลยพี่เม่นพอพอ พอพอที่จะคาดเดาหรืออะไรได้ไหมฮะหรือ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 เราจะจะพูดอย่างไรเมื่อมีคนถามคำนี้มา
เอ่อเรื่องเรื่องหุ้นนี่ผมไม่กล้าตอบจริงๆนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของ demand supply มันเป็นเรื่องของความต้องการเป็นเรื่องของความคิดหลายเรื่องนะครับทีนี้ถ้าถามว่าราคาหุ้นที่มันขึ้นลงตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันสอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานไหมผมก็ต้องบอกว่าบางช่วงเวลามันอาจจะไม่สอดคล้องถูกไหมครับเพราะอย่างที่คุณแสบเล่าว่าปัจจัยพื้นฐานเราเนี่ยมันมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นยังไม่เคยมีช่วงที่มันสะดุดไปด้วยซ้ำนะครับก็อันนี้ก็ก็เรียนฝากไว้ว่าในเชิงผลประกอบการไม่ได้มีอะไรที่มัน relate กับเรื่องของราคาบางครั้งนะครับเวลายกตัวอย่างเช่นบางครั้งที่มันตกแรงๆเนี่ย มันจริงๆมันควรจะมาจากผลประกอบการถูกไหมครับหรือหรือหรือมองไปข้างหน้าว่าธุรกิจน่าจะมีปัญหาแต่ของเราไม่ได้เป็นเหตุการณ์แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็เรื่องแรกก็คือว่า
ครับ
ทุกครั้งที่มันลงแรงๆผมเรียนว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับผลประกอบการเลยนะครับเรื่องที่สองก็คือว่าเราเองเราก็ยังสงสัยเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าที่ผ่านมานอกเหนือจากการให้ความสนใจจากสื่อมวลชนหรืออะไรเงี้ยนะครับหรือนักลงทุนเองก็ดีเนี่ยจริงๆเราก็มีกองทุนต่างชาติที่ให้ความสนใจเหมือนกันโดยเฉพาะกองทุนที่วันนี้เขาเน้นเรื่องของ อี เอส จี ถูกไหมครับเน้นของเรื่อง Zero Carbon อะไรพวกนี้เขาก็ให้ความสนใจทั้งไทยและต่างประเทศนะครับเราก็ยังเชื่อว่าพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่ต้องการหุ้นเราไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือในอนาคตนะครับเราก็ยังไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมหุ้นเราถึงควรจะลงนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องหุ้นมันก็บางครั้งมันก็อธิบายด้วยเหตุด้วยผลยากเหมือนกันถูกไหมครับมัน
กลับกลับ
มันมีเรื่องของอารมณ์มีเรื่องของอะไรเข้ามาด้วยนะครับ
นะครับทีนี้กำลังจะถามเลยพี่เมธแต่พี่เมธพูดออกมาหน่อยนึงแล้วว่าก็คนก็สนใจเราได้มีการลดชงลดโชว์หรือหรืออะไรยังไงบ้างไหมฮะคนติดต่อเรามาบ้างไหมครับหรือยังไงครับ
ก็ก็มีครับก็มีเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวช่วงนี้มันจะสะดวก ที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะมันสะดวกขึ้นสมัยก่อนถ้าเป็นกองทุนต่างชาติเวลาโรดโชว์เราต้องบินไปหาเขาถูกไหมครับก็ต้องดูเวลาที่เหมาะสมวันนี้มันสามารถใช้ออนไลน์ได้หมดใช้ Zoom ใช้ Microsoft Teams ใช้อะไรได้หมดถูกไหมครับก็ก็ทำกันเป็นประจำนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เรียนเพื่อความสบายใจนะครับข้อมูลที่เราให้นักลงทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุนอะไรต่างๆที่ติดต่อเราเข้ามากับข้อมูลที่เราแจ้งตลาดไม่ว่าจะเป็นหรือตอนที่เราทำเรื่องของ Off Day นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเดียวกันเพราะเรายึดถือเรื่องหลักของความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่แล้วก็เรื่องของความโปร่งใสนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าหลายครั้งบางครั้งเราก็เข้าใจบทบาทของหน้าที่ของนักข่าวนะครับ ถามมาเราก็จะบอกเอ้ยบางเรื่องเนี้ยเราขอตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยไปเปิดเผยที่ไหนหรือบางครั้งก็เป็นเรื่องของเซนซิทีฟในเรื่องธุรกิจนะครับ
กล่าว
อืม จริงค่ะ
อ่ะนะฮะคุณจิมมีคำถามไหมครับ
ค่ะ
ผมว่าชัดเจนอ่ะเชิญครับ
มีแน่นอนค่ะเพราะว่าหลายท่าน เอ่อ ถามเกี่ยวกับไตรมาสแรกของปีนี้นะ ช่วงนี้ก็เป็นการปิดงบอะเนาะ
อันนี้แหละครับ
แต่ว่า
ครับ
นี่ท่านนี้น่าจะเป็น เอฟ ซี ค่ะ พี่เพียรค่ะ คุณทารินเขาถามแบบนี้ค่ะว่าไตรมาสแรกของปี หกสาม เนี่ย มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนและกำไรพิเศษเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย ดังนั้นเนี่ยไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ย มันจะโอเคไหมอะคะ จะมีแบบนี้เข้ามาหรือเปล่า
อืม ผมขอไม่ไม่อนุญาตขอขออนุญาตไม่ตอบในเชิงว่าปีนี้ไตรมาสแรกจะออกมายังไงนะครับผมให้เป็นเป็นเหตุผลเป็นเป็นเป็นหลักคิดก่อนละกันนะครับก็คือว่าตอนไตรมาสแรกปีที่แล้วเนี่ยที่มีกำไรพิเศษจากเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ผมเคยเล่าไปหลายคนแล้วไม่แน่ใจทุกท่านจำได้ไหมมันเราจะมีโรงไฟฟ้าโคเจนเนี่ยที่มันมีรายได้ไปผูกอยู่กับค่า ยู เอส ดอลลาร์อยู่ส่วนหนึ่งนะครับทุกครั้งที่ บาทเอาเอาเป็นบาทแล้วกันนะครับทุกครั้งที่บาทแข็งรายได้ในส่วนนี้เวลาที่มันบันทึกบัญชีเนี่ยมันจะน้อยลงแต่ถ้าบาทอ่อนรายได้ในส่วนนี้จะมากขึ้นแต่เป็นการบันทึกทางบัญชีนะครับเป็นรายการรับรู้รายได้ทางบัญชีนะครับซึ่งเมื่อไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ก็คือว่าถ้านับจากสิ้น สิ้นปีหกสองมาจนถึงไตรมาสหนึ่งปีหกสามเนี่ยมันเป็นช่วงที่ค่าบาทอ่อน มันก็เลยเป็นการเกิดกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนในส่วนนี้ นะครับทีนี้พอมาไตรมาสหนึ่งปีนี้ภาพก็จะคล้ายๆกันถ้าลองกลับไปดูอัตราแลกเปลี่ยนนะครับก็คือว่าอัตราแลกเปลี่ยนเมื่อสิ้นปีผมจำไม่ได้น่าจะอยู่ประมาณสักสามสิบบาทนะครับแต่ถ้าเรามาดูนะสิ้นสิ้นเดือนมีนาปีนี้น่าจะอยู่สามสิบเอ็ดบาทกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดตัวเลขต้องขออภัย
เมื่อเช้าผมรายงานไป
นะครับก็จะ
สามสิบเอ็ดจุดห้า ครับ
อ่าก็จะอยู่ในช่วงขาอ่อนเพราะฉะนั้นถ้าถ้าอ่อนเนี่ยก็ก็จะเป็นเรื่องของการกำไร หรือถ้าย้อนกลับไปนิดนึงตอนไตรมาสสี่เนี่ยนะครับไตรมาสสี่เนี่ยเทียบกับไตรมาสสามมันเป็นช่วงบาทแข็งนะครับอันนั้นเราก็จะมีการบันทึกขาดทุนในตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ผมผมเรียนว่ามันเป็นแค่การกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งเป็นรายการทางบัญชีไม่ใช่เม็ดเงินที่จ่ายออกไปจริงๆนะครับก็ก็ดูไว้แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่สะท้อนว่า cash flow บริษัทเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะนะคะ นี่ไหมครับ
อืมอันนี้ตอบยากนะครับผมว่าเพราะว่าเพราะว่าเวลาเข้าเซ็ตห้าสิบหรือเซ็ตร้อยเนี่ยสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับราคาหุ้นนะครับนะครับอยู่ที่
เออ
market cap ต้องมาเรียงกันว่าคุณอยู่ติดอยู่ในหนึ่งอันดับที่ห้าสิบไหมนะครับก็ก็ก็คงคงจะยากที่จะตอบว่าได้หรือไม่ได้แล้วมันมันอยู่นอกเหนือการการควบคุมของเรา
ครับ ถ้าบอกได้ปุ๊บมีคนวิ่งเข้าใส่เลย
ครับครับขออภัย
เดี๋ยวพลาดไม่ได้กลับ
ครับครับ
กลับอ่าอ่ะนะฮะก็เป็นสองคำถามหลักๆใช่ไหมครับคุณจิมครับ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วมีหลายคำถามแต่ว่าเราได้ตอบไปหมดแล้วเหมือนกันค่ะ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นก็โดยสรุปครับพี่เมธนะฮะให้ความมั่นใจกับนักลงทุนหน่อยเราคุยกันทุกไตรมาสนะครับว่าเอ่อเป็นอย่างไรสำหรับตัวของ ACE ของเราในอนาคตเรายังดีต่อเนื่องโอกาสในอนาคตยังดีต่อเนื่องใช่หรือไม่อย่างไรเชิญครับ
ก็ก็ก็เรียนให้ความมั่นใจในเรื่องของทิศทางของเรานะครับก็เรายังคงขยายอยู่นะครับเพียงแต่ว่าบางช่วงบางเวลามันอาจจะเงียบๆไปบ้างนะครับเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นการประมูลเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องรอหน่วยงานภาครัฐเขาเปิดเราถึงจะเข้าร่วมประมูลได้แต่ตัวเราเองเราก็เตรียมการตลอดนะครับหรือเรื่อง เอ็ม แอนด์ เอ ที่เรียนไปแล้วว่ามันก็เป็นการพูดคุยตลอดแต่ถามว่ามันจะออกเมื่อไหร่เนี่ยเราก็คงต้องรอให้มันผลมันรับมันออกมาจริงๆแล้วเราค่อยประกาศเราคงไม่พูดไปก่อนหน้านั้นนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางเรายังเป็นไปตามเดิมตามเป้าหมายเราคือเราต้องการให้เราได้ หนึ่งพัน เมกะวัตต์อย่างน้อยเนี่ยภายในปีหกเจ็ดนะครับก็ปีนี้หกสี่แล้วก็อีกสามปี นะครับก็หกเจ็ดเราก็ยังตั้งเป้าแล้วก็เราคิดว่ามันยังสามารถบรรลุเป้าได้ตามที่เราตั้งไว้นะครับอันนั้นก็อันนั้นคือเรื่องของเป้าในเรื่องของการขยายแต่ส่วนในเรื่องของอัตราความสามารถในการทำกำไรก็เรียนว่าอย่างที่เรียนว่าเราไม่เคยพอใจกับตัวเลขที่ทำมาได้ในอดีตเราก็จะพยายามพยายามทำให้มันได้มากที่สุดให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับผมอ่ะนี่คือสิ่งที่ผมต้องการนั่นแหละนั่นก็คือว่าอนาคตแล้วก็ประสิทธิภาพของเราส่วนเรื่องของค่าแลกเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนกับโรงไฟฟ้าเนี่ยคือจริงๆผมอยากให้ตัดทิ้งกันไปเลยด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆแล้วมันมันมันไม่ได้สะท้อนอะไรมากมายนะมันเป็นความหวือหวาเท่านั้นเองนะครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่เม่นครับ
ครับ ครับครับครับ ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับทุกท่าน